คุณเชื่อเรื่องโลกหลังความตายหรือไม่ บางท่านอาจจะเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้าง แต่บางคนบางท่าน อาจจะเชื่อเรื่องโลกหลังความตายอย่างสนิทใจ อย่างเช่นกับเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าโต บ้านของโตอยู่แถวลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เป็นหมู่บ้านในโครงการ ซึ่งก็มีคนมากหน้าหลายตา ที่เข้ามาจับจองซื้อบ้านกัน ทุกคนที่มาซื้อบ้าน ก็มาจากต่างถิ่น ซึ่งก็ไม่มีใครรู้จักกัน หรือสนิทสนมกันมากนัก ส่วนมาก จะอยู่ใครอยู่มัน ไปใครไปมัน ค่ำลงก็นอน แต่ก็มีทักทายคุยกันตามปกติ บ้านของโตนั้นอยู่ในซอยซอยหนึ่ง ครอบครัวจะมีกันอยู่แค่3คน พ่อ แม่ ลูก เรื่องที่โตประสบพบเจอมากับตัว ซึ่งมันเป็นช่วงตอนที่โตยังเป็นเด็ก ในตอนนั้นนะ โตอายุ 12 ปี ก็โตพอที่จะรู้ว่า อะไรคืออะไรแล้วล่ะ ซึ่งบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของโต เป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อฝน พี่เขาอยู่กับแฟนพี่เขา พี่เขาสนิทกับแม่ของโต คือเจอหน้ากันก็ทักทายคุยกันตลอด บางครั้ง ก็มีขนมขนม ติดไม้ติดมือมาให้โตด้วย ซึ่งแม่ของโตก็จะทำกับข้าว แล้วแบ่งๆให้คุณฝนไปกิน เป็นสินน้ำใจตอบแทน ทั้งครอบครัวโตและครอบครัวคุณฝน จึงสนิทสนมกันมาก มีอยู่วันหนึ่ง ที่พ่อกับแม่ของโต ต้องเดินทางไปเยี่ยมยายที่บ้านเกิดของแม่ คือจังหวัดลพบุรี เนื่องจากยายไม่สบายป่วยเข้าโรงพยาบาล ซึ่งพ่อแม่ของโต ต้องไปอยู่ 2-3 วัน เหตุผลที่โตไปกับพ่อแม่ในวันนั้นไม่ได้ ก็เพราะว่า คือช่วงนั้น อยู่ในช่วงที่กำลังสอบ ซึ่งคุณครูทางโรงเรียน ก็ย้ำนักย้ำหนากับเด็กนักเรียนทุกคนว่า ห้ามขาดสอบเด็ดขาด จึงทำให้โตนั้น ไปกับพ่อแม่ไม่ได้ โตก็เลยได้อยู่เฝ้าบ้านคนเดียวไปโดยปริยาย ซึ่งโต อยู่แบบนี้จนชินไปแล้ว เรื่องการกินการอยู่ ก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เพราะว่าพ่อแม่ของโต ได้ให้เงินจำนวนหนึ่งกับโตไว้ เพื่อไว้ซื้อกินตอนช่วงที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ เช้าของวันหนึ่ง โตก็ไปสอบที่โรงเรียน หลังจากสอบเสร็จ ก็ได้แวะไปซื้ออาหารการกินที่ตลาด แล้วหลังจากนั้น โตก็กลับมาที่บ้าน ดึกคืนแรกที่โตต้องอยู่บ้านคนเดียวตามลำพัง ก็ทำให้โตนะจำเหตุการณ์ในวันนั้นอย่างไม่มีวันลืม คือคืนวันนั้น ไม่รู้ว่าผู้คนในซอย เขาหายไปไหนกันหมด มันเงียบผิดปกติ แต่โตเข้าใจว่า บางคนทำงาน บางคนยังไม่เลิกงาน โตนั่งดูทีวีพลางหยิบขนมกินไปด้วย พอเริ่มรู้สึกง่วง ก็เลยไปปิดทีวี แล้วขึ้นบ้านไปนอน พอนอนไปได้สักระยะหนึ่ง โตก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาก จนทำให้โตนอนหลับตาไม่สนิท ซึ่งเสียงนั้นน่ะเป็นเสียงคนเดินผ่านบริเวณหน้าบ้าน แล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่แบบนั้น เสียงเดินกระจุยตีน ดังแครก แครก อย่างช้าๆไปกับพื้น โตเลยตื่นขึ้นมาดูว่าใครกันที่มาเดินเสียงดัง พอโตได้มองผ่านกระจกหน้าต่างออกไปดู ก็เห็นว่าเป็นพี่ฝนเพื่อนบ้านที่สนิทกับแม่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นั่นเอง ในตอนนั้นน่ะ โตงงว่าทำไมพี่ฝนแกถึงเดินวกกลับไปกลับมาอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองแบบนั้น จะเข้าบ้านหรือก็ไม่เข้า โตจึงเลื่อนบานหน้าต่างออก แล้วจะโงกหน้าออกไปดู แล้วตะโกนถามพี่แกไปว่า พี่ทำไมไม่เข้าบ้าน เข้าบ้านไม่ได้หรือยังไง ผมเห็นเดินนานละ แต่พี่เขาไม่ตอบกลับอะไรเลย โตเป็นห่วงมาก เพราะด้วยความที่สนิทกัน แล้วพี่เขาก็เป็นคนดี โตก็เลยรีบลงไปข้างล่าง แต่ก่อนหน้าที่โตจะลงไปข้างล่าง โตได้เห็นช่วงเท้าของพี่เขาเดินไม่ได้แตะกับพื้น ซึ่งคนโบราณว่ากันว่า หากเห็นว่าเดินแล้วเท้าไม่ติดกับพื้น นั่นแสดงว่าสิ่งที่เห็นน่ะไม่ใช่คน แต่เป็นภูตผีวิญญาณ โตน่ะคิดว่าตัวเองตาฝาดแหละ ผีเผลอมีจริงที่ไหนกัน อุปโลกขึ้นมา เป็นนิทานหลอกเด็ก ไม่ให้ออกไปเที่ยวนอกบ้านช่วงกลางคืน เพราะโตไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่โตก็ไม่เคยลบหลู่ จนโตนำมาเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าโลกหลังความตายนั้นมีอยู่จริง ก็เมื่อได้รู้จักกับพี่ฝน เมื่อโตได้เดินลงไปข้างล่าง แล้วกำลังเดินไปหาพี่ฝน แต่เมื่อมองไป อ้าว หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ก็ยังเห็นกันอยู่เลย โต้นั้นงงเป็นอย่างมาก แล้วคิดว่าพี่เขาคงเข้าบ้านได้แล้วมั้ง ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้น แต่ก็มีแวบหนึ่งแหละที่แอบคิดว่า ถ้าเข้าบ้านได้แล้ว ทำไมถึงไม่เปิดไฟ บ้านน่ะยังมืดมาก โต้ยืนอยู่สักพัก จังหวะที่กำลังจะเดินหันกลับเข้าบ้าน ก็มีเสียงหนึ่งเรียกมาว่า โต้ โต้ ช่วยพี่หน่อย เสียงที่เปล่งออกมานั้น โต้จำได้ว่าเป็นเสียงพี่ฝน ก็จึงหันหน้ากลับไป ปรากฏว่าเป็นพี่ฝนจริงๆ โต้จึงถามไปว่า ไปไหนมาพี่ พี่ฝนก็ตอบกลับมาว่า ไปหาอะไรกินแถวนี้แหละ ไม่มีอะไรให้กินเลย หัวหมูไก่ต้ม เป็ดพะโล้ก็ไม่มี มีแต่น้ำแดงน้ำเขียว เหล้าขาว หมากพลูกับบุหรี่ โต้นั้นนึกไปนึกมาว่า ของเหล่านี้ มันคือพวกเครื่องเซ่น โต้นั้นฉุกคิดขึ้นมาอยู่ในใจว่า ที่หน้าปากซอย ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวมันไก่ขายนี่ ทำไมถึงไปหากินเครื่องเซ่น มันชักจะแปลกๆ พิลึกพิลึกชอบกล แต่โตก็ทำได้แค่คิดอยู่ในใจ โตจึงบอกกับพี่ฝนแกไปว่า ก่อนไปบ้านยาย แม่ผมทำต้มเป็ดพะโล้ไว้ให้ เดี๋ยวผมเอามาให้นะ รอแป๊บ พี่ฝนก็เลยพูดบอกว่า เออ ดีเหมือนกัน กำลังหิว พี่น่ะไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้ว โตจึงเดินเข้าบ้าน แล้วนำต้มเป็ดพะโล้ข้าวสวยพร้อมกับน้ำดื่ม ออกมาวางไว้ที่โต๊ะสวนหย่อมหน้าบ้าน พี่ฝนก็ไปนั่งกิน แต่การกินของพี่เขาจากที่โต้สังเกตเห็นนะคือว่า พี่เขากินเอากินเอา เหมือนตายอดตายอยากมาจากไหน โต้ก็เลยพูดกับพี่แกว่า ตามสบายเลยพี่ กินแล้ววางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมมาเก็บเอง ผมไปกินน้ำแป๊บนะ หลังจากที่โต้กินน้ำเสร็จ แล้วเดินกลับมาที่เดิม ก็เห็นว่า พี่เขาน่ะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เห็นรอยกิน กับข้าวทุกอย่างนี่เกลี้ยงเลย โต้น่ะไม่เชื่อว่า จะกินเร็วขนาดนี้ เพราะโต้เข้าไปกินน้ำที่ห้องครัว แค่แป๊บเดียวไม่ถึง2 นาที มันเหลือเชื่อมาก ที่พี่ฝนเขาจะกินได้ไวขนาดนี้ โต้นั้นคิดว่าพี่เขาคงหิวมากแหละ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เราคิดมากไปเอง โต้นะคิดไปพูดไป พลางเอามือเกาหัวแบบงงๆ แล้วเก็บถ้วยชามจานข้าว กับแก้วน้ำไปด้วย ในปากก็ยังพูดพึมพำอยู่ตลอดว่า คนหรือผีวะ มาเงียบไปเงียบ จะเรียกบอกสักคำก่อนไปก็ไม่มี ในระหว่างที่โต้กำลังเก็บถ้วยชาม จานข้าวกับแก้วน้ำ เสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ได้วิ่งมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของพี่ฝน เสียงรถนั้นเงียบลง โต้รีบมองไปทันที เมื่อมองไปดูก็เห็นว่า คนที่ยืนอยู่หน้าบ้านน่ะ คือแฟนของพี่ฝน แฟนพี่ฝนเขากำลังจะไขประตูเข้าบ้าน โต้จึงถามแฟนพี่ฝนไปว่า พี่ ผมน่ะเห็นพี่ฝนแกมาบ้านตั้งนานแล้วนะ ผมยังเอาข้าวมาให้กินเลย พอผมเดินเข้าไปกินน้ำแค่แป๊บเดียว พอเดินกลับมาที่เดิม ก็ไม่เห็นพี่เขาแล้วครับ ไม่รู้หายไปไหนพี่ แฟนของพี่ฝนทำหน้าเสีย แววตาดูเศร้าๆ ก่อนพูดบอกกับโตว่า ฝนน่ะจะมาได้ยังไงไอ้น้อง ฝนน่ะเขาเสียตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว ตอนนี้กำลังนำศพไปที่วัด ทันทีที่โตได้ฟังคำตอบจากแฟนของพี่ฝนทำเอาโต้ช็อกมาก ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรอ เพราะโต้นั้นยังเห็นว่าพี่เขายังกลับมาบ้านอยู่เลย โต้ขนลุกมากพลางกับคิดไปว่า ที่เห็นที่คุยนั่นน่ะ เป็นผีไม่ใช่คนแน่ๆ โต้ตังหงิดใจตั้งแต่พี่เขาไปหากินเครื่องเซ่นแล้ว โต้จึงถามแฟนของพี่ฝนกลับไปว่า พี่ฝนเขาเป็นอะไรเสียกับพี่ แฟนของพี่ฝนบอกกับโตว่า ฝนนะขับรถมอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำ วันนั้นฝนตกถนนมันลื่น น่าจะขับมาเร็วแล้วเสียหลักกระดูกขาช่วงล่างหักผิดรูป คนที่มาเจอนะคิดว่าน่าจะยังไม่ตาย จึงโทรให้รถโรงพยาบาลมารับตัวไป แต่ตอนนั้นนะเลือดไหลออกไม่หยุด เนื่องจากหัวนะฟาดพื้นไปด้วยทำให้เสียเลือดมาก จนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ต่อจากนั้นก็นำศพไปที่วัดนี่แหละ พี่ขอตัวก่อนนะ จะต้องไปอาบน้ำและ เดี๋ยวพี่จะต้องไปที่วัดต่ออีก โตจึงพูดแสดงความเสียใจไปว่า พี่ผมขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่ฝนด้วยนะครับ หลังพูดคุยกันเสร็จ ก็แยกย้ายกันไป พอในวันฌาปนกิจศพของพี่ฝน พ่อกับแม่ของโตก็กลับมาจากบ้านยายที่ลพบุรีพอดี จากนั้นโตกับพ่อแม่ ก็เดินทางไปที่งานศพพี่ฝนต่อ เพื่อเป็นการไว้อาลัย และส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย